ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปเชิญท่านติดตามรับฟังรายการธรรมะสู่สันติค่ะ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทน เพราะตนนั้นก่อเวรไว้ บางคนถือดีมา
เจริญสุขสวัสดีจงมีแต่ท่านผู้ฟัง รายการธรรมะสู่สันติเช้าวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง อาตมาพระครูสังวรธรรมวิมล รองเจ้าคณะอำเภอเมืองตรังเจ้าวาดวัดสาธิการาม จากได้พูดคุยในรายการธรรมะสู่สันติก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาบุญแก่ท่านผู้อำนวยการสุภาด้วงนุ้ย ท่านเจ้าหน้าที่ตลอดถึงท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน เวลา 5:30 น.จนถึง 6 น. 91.25 เมกะเฮิรตซ์ สวท.ตรัง นี่ก็ วันนี้ก็ เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ซึ่งวันนี้ก็ มาสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนี่ก็มาจิมจวนสักนิดหนึ่ง เนื่องจากว่าวันนี้ เป็นวันอาทิตย์ด้วย แล้วก็เป็นวันธรรมสวนะ แล้วก็เป็นวันคล้ายวันราชสมภพ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ของเรา นี่ออกรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต้องไป ถวายพระพรในหลวง ที่โรงเรียนวิเชียรมาตุจังหวัดตรัง นี่ก็ ทุกๆปี เขานิมนต์ไปก็ไป ก็ ถวายพระพร ทุกปีเกือบทุกงาน นี่ก็ วันนี้เป็นวันพระด้วยเป็นวัน คล้ายวันราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ฉะนั้นวันนี้ประสบนิกรชาวไทยทุกคนทุกท่าน ก็ ระลึกถึงพระองค์ท่าน เรียกว่า เราทำอะไรอยู่ก็ปกติบางคนก็ต้องไปใส่บาตร ตักบาตรเพื่อเป็นสิริมงคล ถวาย เป็นกำลังใจกำลังอะไรก็แล้วแต่ เพื่อที่จะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ประเทศไทยของเราเนี่ยมัน เรียกว่าสถาบันหลักที่ว่านะชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ศาสนาจะอยู่ได้นี่ก็ ต้องอาศัยสถาบันพระมหากษัตริย์ อาตมานี่เห็น หลายครั้งหลาย ตั้งแต่ พระองค์เป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย ก็มีการสอบบาลี ท่านพระราชทานภัตตาหาร ถวายแก่ผู้เข้าสอบ วิชาบาลี นี่ก็เห็นทุกๆปี บาลีนี่ก็สอบที่วัดกระพังสุรินทร์ อาตมาก็ ไป ทุกวัน ไปเป็นกรรมการบ้างไปเลี้ยงภัตตาหารบ้าง แต่ก็สอบ3 วัน 3 วันก็มีอาหารพระราชทาน ของพระเจ้าแผ่นดินท่าน เรียกว่าห่วงใหญ่ ในเรื่องของการศึกษาของพระภิกษุสามเณร เพราะว่าถ้าหากว่าขาดการศึกษาแล้ว ภาษามันจะเพี้ยนไป ภาษาที่แปลเป็นไทยแล้วมันอาจจะเพี้ยนไปบ้างก็ไม่เป็นไร แต่ว่าหลักๆเดิมก็คือภาษาบาลี ตั้งแต่เราไหว้พระสวดมนต์ตั้งแต่เรากรวดน้ำตั้งแต่ อะไรอะไรจิปาถะ ก็ประกาศอีกงานหนึ่งเดี๋ยวจะลืมอีก งานของวัดคลองน้ำเจ็ดอยู่ใกล้ๆกับวัดสาธิการามติดในเมือง วันนี้ในเวลา 17 นาฬิกา มีการบวชชีพราหมณ์ที่วัดคลองน้ำเจ็ดเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบ6 รอบ 72 พรรษา แต่ บ้านเราก็คือ72 ปี แต่พระองค์ท่านก็ใช้คำว่า พรรษา 72 พรรษาก็ ใครจะสมัครน่าจะทันอีก บวชก็รู้สึกว่า2 คืน บวชวันที่ 28 เวลา 17 นาฬิกาหรือว่า ตี 5 ตอนเย็น ตี 5 ตอนเย็น แล้วก็ไปลาศึกในวันที่ 30 ถ้าหากว่าฟังไม่เพี้ยน แล้วก็ วันที่ 29 วันพรุ่งนี้ มีการเทศมหาชาติ นิมนต์พระสงฆ์จากกรุงเทพมหานคร มาแสดงพระธรรมเทศนา แสดงเทศมหาชาติ แล้วก็มีทีมงานประกอบด้วยทศพลหิมพานต์ เห็นรถประกาศอยู่ นี่ก็เจริญพรโยม จะไปทำบุญควงเทศมหาชาติก็ เจริญพรไปวันพรุ่งนี้ก็อาตมาก็ เดี๋ยววันนี้วันพระก็ประกาศให้โยมได้ติดพุ่มหน่อยหนึ่ง แล้วก็สมทบกับทุนวัดอีกหน่อยหนึ่งก็จะไปถวาย เทศมหาชาติที่วัดคลองน้ำเจ็ด เห็นหน้าประตูซุ้มประตูนี่ก็กำลังบูรณะ น่าจะหาเงินบูรณะซุ้มประตูของวัดคลองน้ำเจ็ดนี่ก็ ท่านให้ใบประกาศมา ประกาศที่วัดด้วยประกาศที่ สถานีวิทยุกระจายเสียงนี้ด้วย นี่ก็ต้องประกาศให้โยมได้ทราบ นี่วันนี้เรียกว่า เป็นวันพระราชสมภพของพระเจ้าแผ่นดิน อาตมานี่ เรียกว่าสองรัชกาล รัชกาลที่ 9 และก็รัชกาลที่ 10 รัชกาลที่ 9 นี่ก็ เห็นพื้นที่มันสีแดง3 จังหวัด 3 จังหวัดภาคใต้ มันเอาไม่ค่อยอยู่แล้วก็บางทีมันขาดการพัฒนา จึงพระองค์เสด็จไปบ่อยๆไปคุ้นเคยกับคนในพื้นที่ประสบนิกรในพื้นที่เพราะว่า เป็นศาสนานี่ก็รู้สึกว่า มี ศาสนาพุทธ อิสลาม แล้วก็อาจจะมีศาสนาอื่นๆปะปนด้วย แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือ มุสลิม มุสลิมคืออิสลาม นี่ก็อยู่กัน เสร็จแล้วพระองค์เสด็จไปบ่อยทำความเข้าใจ เข้าใจกับใครเข้าใจกับประสบนิกรชาวไทย ว่าการเป็นอยู่อย่างไรมันขาดการพัฒนาหรือเปล่า เสร็จแล้วก็ พระองค์เข้าใจ วางแผนอะไรเรียบร้อย เสร็จแล้วก็เข้าถึงนะ ให้คนอื่นไป แทนพระองค์บางทีนี่มันไม่ได้เห็นชัดๆไม่ได้เห็นกับตาอาจจะถ่ายวิดีโอมาอะไรมา มันไม่ชัดแต่พระองค์ก็เสด็จไป เรียกว่าเข้าถึง พอเข้าถึงปั๊บนี่ก็เรียกว่าพัฒนา พัฒนาถนนทำตรงนั้นทำตรงนี้คนไม่ขาดอาชีพเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็พัฒนา ทดลองทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการจนว่า3จังหวัดภาคใต้นี่เจริญขึ้นตามลำดับ นี้ก็เรียกว่าเข้าใจเข้าถึงและก็พัฒนา ฉะนั้นว่า พระเจ้าแผ่นดินกับประเทศไทยของเราเนี่ย มันยาวนาน ยาวนานแล้วก็ส่วนใหญ่ อื่นๆเนี่ยไม่ บางทีเนี่ยเอาไม่ไหวแต่พระเจ้าแผ่นดินเสด็จ เอาอยู่เอาไหวมาหลายหลายยุคหลายหลายสมัยแล้ว ฉะนั้นว่าพระองค์มีคุณธรรม10ประการหนึ่งทาน เรียกว่าทานนัง พระองค์นี่ให้ทาน ให้ทาน อาตมาเนี่ยเห็นบ่อยขนาดว่าเราอยู่บ้านบ้านนอกๆพระนอกๆบางทีเห็นจนว่าสอบ ภาษาบาลี พระที่เรียนบาลีทุกวันเนี่ยก็โยมนั่นก็เรียนบาลีได้ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายภิกษุสามเณร เรียนภาษาบาลีได้ที่วัดมัชฌิมภูมิเนี่ยก็เปิดเรียน นี่ก็เกี่ยวกับภาษาบาลีแล้วก็พระองค์พระราชทาน ภัตตาหารคือให้กำลังใจ ให้กำลังใจสำหรับรูปที่สอบคนที่สอบ แล้วให้กำลังใจแก่ คณะกรรมการตลอดถึงเจ้าสำนักแหมในหลวงเสด็จ นายหลวงพระราชทานของพระราชทานเนี่ยโอ้โห สุดยอด สุดยอดเรียกว่าให้ทาน บางทีเนี่ย เงินทอง ที่ ประสบนิกรชาวไทยไปถวายบ้างอะไรบ้าง พระองค์ก็ ในโครงการต่างๆบางทีเนี่ย หรือบางทีมันเกิดอะไรขึ้น จึงก็เรียกว่าพระราชทานสิ่งนั้นสิ่งนี้น้ำท่วมเกิดอุทกภัยวาตภัยอัคคีภัยทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกประการ นั้นเรียกว่าทานนัง คือการให้เป็นสิ่งของพระราชทานเรื่องนั้นเรื่องนี้ สมัย โรคโควิด -19 ก็มีรถมีอะไรพยาบาลจิปาถะก็หลายโครงการ นั่นก็ช่วยเหลือประสบนิกรชาวไทย ประการที่สองคือสีลัง คือศีล ศีลเรียกว่าปกติของศีลเรียกว่า ทศพิธราชธรรมคือธรรมสำหรับพระเจ้าแผ่นดิน ผู้เป็นประมุขนะศีลังคือศีลปกติของคน ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิด ในกามเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่โกหกมดเท็จ เรียกว่าไม่ดื่มสุราจนมึนเมาเหล่านี้เป็นต้น ประการที่สามเรียกว่า บริจาค พระราชทานตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้น ขาดตกบกพร่องเรื่องนั้นเรื่องนี้ ไป ทอดพระเนตรเห็นมาอะไรมาจิปาถะบางที ผู้แทนพระองค์ เสด็จ ไปแทนพระองค์ไปแทนพระองค์ วันที่แล้วนี่ก็วันที่10ที่ ผ่านมา ก็อาตมาวัดสาริการาม ก็ได้รับ ผ้าไตรพระราชทาน มีผู้แทนพระองค์มาถวาย ผ้าไตรจีวร ชุดหนึ่งแล้วก็สังฆทานชุดหนึ่ง แล้วก็เครื่องเขียน อีกชุดหนึ่งที่อุโบสถวัดสาริการาม นั้นเรียกว่าบริจาค ประการที่สี่เรียกว่าอาชวะอาชวะ คือซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมา สุจริตธรรมสุจริตใจ นี้เรียกว่า ธรรมสำหรับ พระเจ้าแผ่นดิน ประการที่ห้ามัทวะ คืออ่อนโยน เวลาพระองค์เสด็จไปตรงไหนก็ตามไป เสด็จไปผ่าน บางทีประสบนิกรชาวไทยก็ ให้เรียกว่าต้อนรับ พระองค์ก็ ถามโน่นถามนี้ไต่ถามเรื่องนู้นเรื่องนี้บางทีก็คุยกันอะไรกันบางที โยมก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเรียกว่าอ่อนโยน ประการที่6เรียกว่าตบะ คือการดูแลเอาใจใส่ ในอาณาเขตในอาณาจักรของประเทศไทย ทุกคนทุกแห่ง เรียกว่า เราได้อาศัย ใบบุญในประเทศไทย ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะว่าแผ่นดินที่เราอาศัยอยู่เนี่ย ไม่ใช่ของเรา เป็นของพระเจ้าแผ่นดิน ฉะนั้นว่าท่าน ดูแลเอาใจใส่ทุกหนทุกแห่ง ประการที่7อโกธะ อโกธะคือความไม่โกรธ ความไม่โกรธคือมีเมตตา เมตตาต่อใครบ้างต่อเมตตาต่อ ประสบนิกรชาวไทย แม้แต่ว่าสุนัข อะไรต่างๆกีปาถะเราก็เห็นประจักษ์อยู่ว่า อาตมารูปหนึ่งคนหนึ่งกันชอบบางทีก็ ไม่รู้บางทีไม่รู้จะคุยกับใครแต่คุยนู้นคุยนี่สนทนากับสุนัขกับแมวอะไรก็แล้วแต่ คือดีอย่างไม่ ถ้าพูดกับคนในบางทีพูดไม่ถูกใจอย่างไรก็เถียง เถียงจดๆแต่หมาไม่เถียงหมาไม่เถียงก็สบายใจเหมือนกัน มันสนุกสนาน ประการที่8อวิหิงสา คือความไม่เบียดเบียน ความไม่เบียดเบียนเรื่องนั้นเรื่องนี้นู่นนี่ คือไม่เอารัดเอาเปรียบ ต่อประสบนิกรต่อใครทุกๆคน ต่อคนรอบข้างอะไรต่างๆเรียกว่าไม่เอารัดไม่เอาเปรียบ บางคนบางท่านเนี่ยอาตมาเคยเห็น บ้านนอกๆเนี่ยเขาทำนา ทำนาก็เรียกว่ามีคันนา คันนาเป็นแดนเป็นอาณาเขต ของแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าแต่ละพื้นที่ ฉะนั้นบางคนบางท่านเนี่ย นาของใครอะไรของใครเนี่ยเขาเอาจอบเนี่ย ไปจาก คันนาเนี่ย ให้มันกว้างลงแล้วก็คันนามันจะเล็กข้างโน้นก็เห็นว่าเล็กแล้วก็ต้องพอกพูนขึ้น เอาไปแต่ละปีแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยโอ้โหตรงนี้ก็โอ้มันมีวิธีหลายวิธีเนี่ย เหมือนกับ กรรมกรเนี่ยกรรมกรทำก่อสร้างเราเห็น ถุงตาปูใส่เครื่องไม้เครื่องมือบางทีตลับเม็ดอะไรต่างๆใส่ตรงนั้น แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยก็ไปเบิกตาปูไปเบิกตาปูมา ทำการก่อสร้าง เสร็จแล้วก็ใช้ไปยังเหลือตรงนี้ไม่มากเท่าไหร่ แล้วก็ตอนเย็นนี่ก็ไปเบิกมาอีก แล้วก็พอเสร็จ 17 นาฬิกาหรือ5ตอนตี 5ตอนเย็นเนี่ยเลิกงาน ไม่เอาตาปูที่ใส่ถุงอยู่ไปคืน เสร็จแล้วก็เอากลับบ้าน ตอนเช้านี่ก็ไปถุงเปล่าไป เอาทุกวันเอาทุกวันลองคิดดูบางทีเนี่ยถ้าหากว่าไม่หยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ย30 วัน31 วันเนี่ยดู ขายได้บางทีสร้างบ้านได้เป็นหลัง นี่ก็เรียกว่า ไม่เบียดเบียนประการที่9ในขันติคือความอดทน อดทนหลายเรื่องหลายราวหลายประการ ฉะนั้นว่า อยู่ที่สูงนี่ก็โอ้บางทีก็ น่าศรัทธาเหลือเกินตรงนี้ว่า ต้องมีขันติคือความอดทน เรา คิดว่า พระองค์อยู่สบาย แต่ที่จริงนี่ก็ ไม่ได้บรรทมบางทีนะ คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ อาตมาสมัยก่อนรัชกาลที่9เคยไป คณะสงฆ์ไปเป็นเจ้าภาพสวด พระอภิธรรม ให้กับสมเด็จย่า ที่กรุงเทพมหานครนั่นแหละอาตมาก็จำไม่ได้ว่าตรงนั้นตรงนี้เนี่ย เสร็จแล้วก่อนปีนั้นน้ำท่วมรัชกาลที่9เนี่ยโอ้โห ยังจับแผนที่อยู่ดูนู่นดูนี้ดูกับเจ้าหน้าที่อยู่โอ้โห นี่เรียกว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้บรรทมนี่ว่าความเหน็ดเหนื่อยพระราชกรณียกิจที่มีประจำแล้วพระราชกรณียกิจที่ จรเข้ามาในชั่วขณะชั่วขณะเนี่ยตรงนี้ก็เรียกว่า ยุ่งยากยากลำบากนี่ก็เรียกว่าต้องอาศัยขันติ ประการที่10ประการสุดท้าย อวิโรธนะ คือประพฤติธรรมเนี่ยไม่ผิด ไม่เพี้ยน การประพฤติธรรมในบางทีเนี่ย เราคิดนู่นคิดนี่แต่ว่าเรียกว่าไม่ ปฏิบัติไม่ผิด ไม่ผิดจากทำนองครองธรรม หรือธรรมะที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วอะไรไว้แล้วเนี่ยเรียกว่า ปฏิบัติตามนั้นไม่ผิด ไม่ผิดตามทำนองครองธรรมดังกล่าว ฉะนั้นว่าในโอกาสวันนี้ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ของเรา เราประสบนิกรชาวไทย ทำความดีเทิดพระเกียรติ ถวายแก่ในหลวง ที่จริงคำว่าถวายแก่ในหลวงเนี่ยก็คือสุดท้ายเนี่ยได้กับใคร ได้กับตัวเราได้กับคนรอบข้างเรา ฉะนั้นว่า เห็นมาหลายยุคหลายสมัยแล้วก็พัฒนากันพอถึง วันที่4ธันวาคม ตอนสมัยรัชกาลที่9ก็ตกแต่งสถานที่ถนนหนทางเนี่ยเรียกว่ามี เครื่องตัดหญ้าก็ตัดมีเครื่องไม้เครื่องมือแต่งต้นไม้อะไรต่างๆถนนหนทางก็สบายสบาย พอมาถึงรัชกาลที่10ก็เช่นเดียวกันวันที่27 26นี่ก็ ตกแต่งสถานที่โน่นนี่ที่วัดวาอารามต่างๆก็ประดับธง เพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์ ถวายพระพรแก่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ของเรา ฉะนั้นเราประสบนิกรชาวไทยก็ตั้งอกตั้งใจวันนี้พูดจาปิยวาจาวาจาอ่อนหวาน ประพฤติปฏิบัติธรรมไม่โต้ไม่เถียงกันอะไรกันเล็กๆน้อยๆก็ให้มันแล้วไป เพราะว่าเราจะบังคับใครไม่ได้ บังคับใครไม่ได้จริงๆนี่เราพูดตรงไปตรงมาว่าเอาไว้จริงๆเนี่ยบังคับใครไม่ได้ แม้แต่ตัวเราเนี่ยเรายังบังคับไม่ได้เลย ยกตัวอย่างเช่น สมัยก่อนผมนี่ดำปีเลย แต่ทุกวันใน60กว่าแล้ว ขาวไหม บังคับว่าดำตลอดนะดำตลอดนะอย่าขาวเด็ดขาดนะขาวตัดหัวเสีย ไม่เรามันไปเลยมันไปตามของมันนั่นแหละ ฉะนั้นว่าสิ่งเหล่านี้นี่บังคับไม่ได้ฉะนั้นว่า ทำตัวแบบสบายๆทานอาหารแบบสบายๆทำงานก็แบบสบายๆมีความขยันหมั่นเพียรทำบุญกุศลนี่ก็นอกจากว่าเรากรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แก่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายแล้วก็ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทุกๆพระองค์นี่ก็เรียกเช่นเดียวกันเรียกว่า เราทำเป็นประเพณี ที่ในอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรัง ก็จัด ถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่โรงเรียนวิเชียรมาตุจังหวัดตรัง อาตมานี่ก็ได้รับนิมนต์แล้วเดี๋ยวก็ออกจากห้องส่งแล้วก็จะไปที่โรงเรียนวิเชียรมาตุ วันนี้ในพาพัดยศ เรียกว่าไปถวายพระพร แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฉะนั้นในโอกาส วันนี้เราประสบนิกรชาวไทยทุกคน เราได้เข้าใจเข้าถึงและก็พัฒนา ตามหลัก หรือตามพระราชโชบายของ รัชกาลที่ 9 ดังกล่าววันนี้จึงขออนุโมทนาบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และบารมีธรรมของหลวงพ่อกาแก้วหลวงพ่อการาม ประดิษฐานอุณาอุโบสถจงดลบันดาลประทานพรให้โยมทุกคนทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ พุทโธพุทธังก็เป็นตังนะพุทธังพุทโธธัมโมธัมมังก็เป็นตังนะธัมมังธัมโมสังโฆสังฆัง ก็ไม่ได้ตังนะสังฆังสังโฆพุทธังเป็นเงินธัมมังเป็นทองสังฆังเป็นข้าวเป็นของไหลมาเทมานะชาลีติเทวลีเทระกุณัง เอตังสุติลาภังพระวันตุเมพุทโธโภคาลาภมาเงินเมธัมโมโภคาลาภมาเงินเม สังโฆโภคาลาภมาเงินเมขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่านี้นะชาลีติตลอดกาลนานเทอญ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทนเพราะตนนั้นก่อเวรไว้